สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูเหมียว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 อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะมาเล่านิทานเรื่องน้องเต้ขี้กลัวให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานเรื่องน้องเต้ขี้กลัวกันเลยค่ะ เปิดเทอมใหม่แล้ว คุณแม่พาน้องเต้ไปเข้าค่ายศิลปะกับเพื่อนๆ ต่างโรงเรียน น้องเต้ไม่คุ้นเคยกับเพื่อนใหม่ จึงร้องไห้ <laughs> งอแงไม่ยอมออกห่างจากคุณแม่ คุณครูจึงให้คุณแม่เข้าไปในห้องเรียนด้วย น้องเต้ไม่ยอมเรียนหรือเล่นกับเพื่อนเลย นั่งอยู่แต่บนตักคุณแม่ คุณแม่ถามน้องเต้ว่าทำไมน้องเต้จึงไม่วาดภาพกับเพื่อนๆล่ะคะ ก็น้องเต้กลัว คุณแม่จะหนีน้องเต้ไปน่ะสิครับ เด็กๆคะเด็กๆว่านิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไร น้องเต้ขี้กลัวนั่นเองทำไมน้องเต้จึงขี้กลัว เด็กๆสงสัยไหมคะ น้องเต้กลัวคุณแม่ไม่อยู่เป็นเพื่อนในห้อง ถ้าเด็กๆเป็นน้องเต้เด็กๆจะทำอย่างไร คิดไว้นะว่าเด็กๆจะทำอย่างไร เด็กๆก็น่าจะเหมือนกับน้องเต้นั่นแหละฮะครูเหมียวว่านะคะ ไปฟังหน้าที่2กันต่อเลยค่ะ คุณแม่ ไม่หนีน้องเต้ไปไหนหรอกจ้ะวันนี้คุณครูให้คุณแม่อยู่กับน้องเต้ทั้งวันเลยนะ น้องเต้มองหน้าคุณแม่กล้าๆกลัวๆที่จะไปหาเพื่อน คุณแม่ให้สัญญาคุณแม่ไม่หนีไปไหนหรอกน้องเต้ไปเล่นกับเพื่อนๆเถอะ น้องเต้เดินไปหาเพื่อนๆสักครู่เดียวน้องเต้ก็เดินกลับมาหาคุณแม่อีก ใครน่าอนุญาตให้คุณแม่ของน้องเต้เข้ามานั่งในห้องเรียน เด็กๆว่าใครอนุญาตให้คุณแม่ของน้องเต้เข้ามานั่งในห้องเรียนนะ ตอบค่ะตอบค่ะ คุณครูนั่นเองถูกต้องค่ะ แล้วคุณแม่สัญญากับน้องเต้ว่าอย่างไร น้องเต้จึงเดินไปเล่นกับเพื่อนๆคะ ก็คุณแม่ให้สัญญาว่าคุณแม่จะไม่หนีน้องเต้ไปไหนหรอก เด็กๆค่ะเด็กๆเคยให้ใครไปนั่งเฝ้าที่โรงเรียนบ้างหรือไม่ ใครบ้างนะที่ให้คุณแม่ไปเฝ้าที่โรงเรียนอะต้องมีแน่นอนเลย หรือว่าจะเป็นน้องติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกไม่บอกดีกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูเข้ามาคุยกับน้องเต้และชวนให้ไปวาดภาพกับเพื่อนๆคุณแม่บอกให้น้องเต้ไปกับคุณครูน้องเต้ยอมทำตามที่คุณแม่บอกขณะนั่งวาดภาพกับเพื่อนๆมือก็หยิบสีมาระบายแต่สายตาจ้องมองคุณแม่ตลอดเมื่อน้องเต้ทำกิจกรรม เล่นของเล่นกับเพื่อนๆจนเพลินน้องเต้ลืมว่าคุณแม่นั่งคอยอยู่จนคุณแม่บอกกับคุณครูว่าคุณแม่จะลองออกไปนอกห้องให้คุณครูดูซิว่าน้องเต้จะทำอย่างไร เอาแล้วคุณแม่ออกไปนอกห้องเรียนแล้วน้องเต้จะทำอย่างไรดีนะ เด็กๆว่าน้องเต้เดินไปเล่นของเล่นกับใครคะ ตอบสิคะ ตอบครูเหมียวสิคะ ไปเล่นกับเพื่อนๆถูกต้องค่ะ ขณะที่น้องเต้นั่งวาดภาพกับเพื่อนๆ สายตาของน้องเต้จ้องไปที่ใครนะ จ้องไปที่ใคร คุณครู ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณแม่ตั้งหากจ้องไปที่คุณแม่ตั้งหากค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องเต้นั่งเล่นของเล่นอยู่กับเพื่อนๆจนเพลิน ก็คุณแม่ลุกเดินออกไปนอกห้องนั่นไง ถ้าเด็กๆหันไปแล้วไม่พบคุณพ่อคุณแม่นั่งเฝ้าอยู่ในห้องเด็กๆจะทำอย่างไรคะ ลองไปคิดดูนะคะเด็กๆ ไปต่อค่ะ จนกระทั่งหมดเวลา คุณครูบอกให้เด็กๆเก็บอุปกรณ์เข้าที่ น้องเต้มองไปยังมุมที่คุณแม่นั่งอยู่ น้องเต้ไม่เห็นคุณแม่ ก็ยืนร้องไห้ส่งเสียงดัง <laughs> จนคุณแม่ต้องเข้ามาหาน้องเต้ น้องเต้วิ่งไปกอดคุณแม่ แล้วบอกกับคุณแม่ว่า คุณแม่ครับ น้องเต้กลัว น้องเต้ไม่อยากมาที่นี่แล้วครับ คุณแม่กอดน้องเต้ พร้อมบอกให้น้องเต้ฟังว่า ที่ค่ายศิลปะเด็กๆทุกคนจะมาทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน มีทั้งวาดภาพ ปั้นดินน้ำมัน และประดิษฐ์ของเล่นด้วยนะคะ ดูสิ ที่ค่ายมีสนามเด็กเล่น มีเพื่อนๆ เยอะแยะไปหมด คุณครูใจดีด้วย น้องเต้ยังจะกลัวอีกเหรอจ๊ะ น้องเต้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองคุณแม่ แล้วก็มองไปที่เพื่อนๆ พร้อมกับพูดกับคุณแม่ว่า น้องเต้จะไม่กลัวแล้วครับ แต่คุณแม่ต้องสัญญากับน้องเต้ก่อนว่า คุณแม่จะต้องมาส่งน้องเต้ที่ค่ายทุกวันนะครับ ได้ค่ะน้องเต้ จบแล้วค่ะ มีคำถามนะคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องเต้หันไปที่มุมห้องแล้วไม่พบคุณแม่ ก็ร้องไห้และตกใจกลัวนะสิ คุณแม่ไปไหน เมื่อน้องเต้ไม่พบคุณแม่ น้องเต้ทำอย่างไรคะเด็กๆ วิ่งไปดูคุณแม่ที่มุมห้องแล้วยืนร้องไห้ส่งเสียงดังเลย เด็กๆเป็นอย่างน้องเต้หรือเปล่านะ แล้วคุณแม่ทำอย่างไรเมื่อได้ยินเสียงน้องเต้ร้องไห้เสียงดัง ติ๊กตอกติ๊กตอกรีบเข้าไปหาน้องเต้แล้วกอดน้องเต้ไว้นั่นเอง คุณแม่นะทำอย่างไรน้องเต้จึงยอมมาที่ค่ายศิลปะ ก็ค่อยๆคุยนะคะ ให้น้องเต้เข้าใจว่าค่ายศิลปะเนี่ยเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ มีการทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน มีทั้งวาดภาพปั้นดินน้ำมัน และประดิษฐ์ของเล่นด้วย มีสนามเด็กเล่น มีเพื่อนๆเยอะแยะ และคุณครูใจดีด้วย เด็กๆคะเวลาเด็กๆกลัว เสียใจ โมโห เด็กๆต้องฟังเหตุผลนะคะ ว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ คุณครูให้ทำเนี่ยเพราะอะไรนะคะ เหตุผลต้องมีเหตุผลเหตุผลเท่านั้นที่จะทำให้ทุกเรื่องราวดีขึ้นจบได้ง่ายแล้วก็ ลดปัญหาแล้วก็ สบายใจด้วยค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องน้องเต้ขี้กลัวจบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเหมียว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 อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะวันที่15 มิถุนายน 2564 วันอังคารนะคะวันนี้วันอังคารวันที่2นะเรายังอยู่ที่หน่วยอารมณ์ของฉันเมื่อวานนี้โมโห วันนี้ก็ทำไมคะ กลัวนั่นเองค่ะกลัวเด็กๆกลัวอะไรบ้างคะวันนี้เราจะเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะกลัวนั่นเองนะคะความกลัวฉันควรทำอย่างไรนะคะเมื่อฉันกลัวนะคะเมื่อฉันกลัวนี่หน้าตาลักษณะท่าทางของการกลัวจะเป็นแบบนี้ นะคะกลัวนั่นเอง F F fear F fear แปลว่ากลัวนั่นเองกลัวอะไรนะ ค่ะเด็กๆคะนี่ใครจำได้ไหมคะคนนี้คือน้องก้องส่วนฝั่งนี้เป็นน้องฟ้าน้องก้องกับน้องฟ้ากำลังกลัวอยู่กลัวอะไรเด็กๆกลัวไหมคะเด็กๆกลัวอะไรบ้างเอ่ย ครูเหมียวเล่านิทานไปให้เด็กๆฟังเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมคะเด็กๆฟังแล้วใช่ไหมนิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไรนะน้องก้องหรือน้องฟ้าขี้กลัวนะน้องเต้ขี้กลัวค่ะมีชื่อเรื่องว่าน้องเต้ขี้กลัวเป็นยังไงคะฟังแล้ว น้องเต้กลัวอะไรเด็กๆรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่น้องเต้กลัวคุณแม่ใช่ไหมคะกลัวคุณแม่จะหนีไปที่อื่นใช่ไหมกลัวคุณแม่จะหนีออกจากนอกห้องกลัวจะหนีจากน้องเต้ไปเพราะน้องเต้ไปที่ไหนไปที่อะไรไปที่ศูนย์อะไรคะศูนย์ศิลปะใช่ไหมคะศูนย์ศิลปะมีกิจกรรมดีๆให้ทำเยอะแยะเลยแล้วน้องเต้ก็ไม่กล้าเข้าไปในห้องคนเดียวเพราะว่าทำไมกลัวเพื่อนๆกลัวคุณครูนะคะกลัวคุณแม่ด้วยกลัวคุณแม่จะหนี ไปที่อื่นกลัวคุณแม่จะไม่อยู่กับน้องเต้ใช่ไหมคะอ่ะไปต่อค่ะแล้วอะไรคะ สิ่งที่ทำให้เรากลัว สิ่งที่ทำให้เรากลัวน้องเต้กลัวคุณแม่ใช่ไหมคะกลัวคุณแม่จะหนีไปที่อื่นใช่ไหมกลัวคุณแม่ไม่อยู่กับตัวเองใช่ไหมคะอ่ะแล้วเด็กๆล่ะกลัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่าสิ่งที่ทำให้เรากลัวมีอะไรบ้าง อ้าวนี่น้องฟ้าน้องฟ้ากลัวอะไรคะน้องฟ้ากลัวเสียงดัง กลัวเสียงดังจากอะไรน้องฟ้ากลัวเสียงดังจากอะไรคะ น้องฟ้ากลัวเสียงดังจากเครื่องบินนั่นเองเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเสียงดังมาก เพราะว่าเครื่องบินเสียงดังมากจึงทำให้เกิดความกลัวนั่นเองจึงทำให้เกิดความกลัว แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงกลัวก็เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมีเครื่องยนต์ที่ใหญ่มากๆนะคะเวลาเครื่องทำงานเนี่ย ก็ต้องมีเสียงดังมากใช่ไหมคะ เสียงดังมากก็เลยทำให้เรารู้สึกกลัวนั่นเองนะคะ จึงทำให้เรารู้สึกกลัวเวลาเราอยู่ใกล้ๆกับเครื่องบินนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาใหญ่มาก แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้ตัวเองกลัว ลดความกลัว เด็กๆมีมือสองมือใช่ไหมคะ เด็กๆก็ปิดหูเลยเวลาได้ยินเสียงเครื่องบิน หรือไม่ถ้าเด็กๆมีผ้าเด็กๆก็เอามาปิดหูนะคะ เสียงดังก็จะเบาลงและเด็กๆก็จะลดความกลัวลงไปได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ กลัวอะไรคะเนี่ยอ๋อ กลัวอะไร กลัวความมืดนั่นเอง กลัวความมืดทำไมเด็กๆถึงกลัวความมืด ก็เพราะว่า มองไม่เห็น มองไม่เห็นปิดตาสิคะ หลับตาก็ได้เห็นไหมมืดแล้วก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินเสียง แต่ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไร มองไม่เห็นเราจึงเกิดความรู้สึกกลัวนั่นเอง ว่าไม่รู้ว่าเสียงที่ดังมามันคือเสียงอะไร แล้วเงียบสงัดมืดตื้อๆไม่มีเสียงอะไรเลย เราก็จะคิดจินตนาการว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการที่จะลดความกลัวของเราลง เกิดความกังวลลดความกังวลลง เราก็ทำไมคะ เพิ่มแสงสว่างเข้าไปใช่ไหมในเมื่อมืดไม่มีแสงสว่าง เราก็เพิ่มแสงสว่างเข้าไปทำไม โดยการทำไมคะ นำไฟฉาย นำไฟฉายมาฉายเพิ่มแสงสว่างนะคะ ถ้าเราไม่มีไฟฉายเราก็ใช้เทียนนะคะ แต่เทียนต้องมีไฟแช็กแล้วก็ไม้ขีดนะคะ ถึงจะจุดไฟได้ แต่ถ้าเด็กๆจะไปไหนในเวลากลางคืน หรือจำเป็นต้องไปเตรียมพกไฟฉายไปด้วยเลย เด็กๆก็จะมีแสงสว่างแล้วก็มองเห็น เด็กๆก็จะลดความกลัวลงไปได้บ้างนะคะ ต่อไปเด็กๆกลัวอะไรเอ่ย กลัวสัตว์นั่นเอง กลัวอะไรคะ นี่คืองูนั่นเอง งองู กลัวสัตว์นะคะ กลัวสัตว์ต่างๆ ใช่ไหมคะ กลัวอะไรอีก กลัวสัตว์บางชนิดที่มีพิษแล้วก็ดุร้ายใช่ไหมคะ อย่างคนนี้น้องก้องกลัวงู ทำไมน้องก้องถึงกลัวงู เพราะว่า งูมีพิษ เด็กๆจะรับรู้ว่างูมีพิษ เด็กๆก็เลยจะเกิดความกลัว แล้วอีกอย่างหนึ่งงูเนี่ยเขาจะอยู่ในที่ที่มันรกนะคะ แล้วก็อยู่ในที่ที่มีหญ้านะคะหญ้าปกคลุมหนาแน่นเลยนะคะ งูชอบอยู่ในนั้น แต่ถ้าหากเด็กๆนะคะจำเป็น ต้องไปทางบริเวณที่มีหญ้ารกๆใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำไมคะ ไม้หนีบไม้ ใช้ไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยแหวกหญ้าออกนะคะแหวกหญ้าตรงทางเดินของเราเพื่อเปิดทาง ให้มันเห็นงูหรือไม่ให้งูมันหนีไปนะคะ หรือไม่ถ้าเราไม่จำเป็นเราก็หลีกเลี่ยงทางที่มันรกนะคะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางนี้เดินทางอื่นที่ไม่รกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้งูนะคะ มากัดเรานะคะ อ้าวแล้วอะไรอีกคะกลัวอะไรคะกลัวความสูงนั่นเองนะคะเด็กๆบางคนกลัวความสูงอย่างครูเหมียวก็กลัวความสูงนะคะเพราะว่าความสูงเนี่ยมันก็จะ เหมือนไปอยู่ในที่สูงจะไม่มีอะไรปกป้องตัวเองมันจะเป็นที่โล่งนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตกลงมาอาจจะเกิดอันตรายนะคะแล้วก็มันว่าปิ๋วมากเลยนะคะขึ้นไปที่สูงๆเนี่ยมันจะเหมือนไม่ปลอดภัยเหมือนไม่มีอะไรป้องกันเราได้นะคะเราก็เลยจึงเกิดความกลัวมันจะเป็นวิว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 นะคะแล้วก็ มีอันตรายด้วยนะคะถ้าเราจะไม่ให้ ลดความกลัว ของตัวเองนะคะเราก็หาบันไดนะคะหาบันไดมาวางรองไว้ว่าเวลาเราขึ้นไปเราจะได้มีบันไดมีโต๊ะมีบันไดมีโต๊ะมาวางรองไว้เผื่อว่าเราจะลงมาเราจะได้มีที่เหยียบนะคะมีที่เหยียบเพื่อจะได้ลงมาได้ง่ายๆแต่ถ้าเราไม่มีอะไรรองอยู่ข้างล่างเลยปีนขึ้นไปแล้วแบบนี้มองลงมามันโล่งว่างเปล่ามากเลยแล้วมันดูแบบ สูงมากเราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะลงไปได้ไหมถ้าเราตกลงไปเราจะเกาะอะไรเกาะไม่ได้เลยใช่ไหมอันนี้นะคะคือความ สูงกลัวความสูงนะคะเวลาเด็กๆขึ้นไปที่สูงๆเนี่ยต้องหาอะไรมาลองนะคะมาลองไว้เพื่อตัวเองจะได้ขึ้นไปแล้วเวลาจะลงมาจะได้มีที่เหยียบลงมานะคะแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปหรือไม่ก็ไม่ต้องไปขึ้นไปบนตึกที่สูงหรือไม่ต้องเดินไปจับราวบริเวณราวหรือว่าระเบียงบ้านที่สูงๆนะคะเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายได้ แล้วสิ่งที่ทำให้ตัวเองกลัวมีอะไรอีกอ๋อนี่คือเป็นสัตว์ดุร้ายนะคะสัตว์ดุร้ายนี่คือตัวอะไรเสือนั่นเองนะคะเด็กๆก็จะรับรู้มาว่าเจ้าเสือเนี่ยหน้าตาแบบนี้มันดุร้ายนะคะแล้วมันก็ดุร้ายจริงๆเด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะคะไม่ควรเข้าใกล้ไม่ควรยื่นมือเข้าไปในกรงเวลาเด็กๆไปสวนสัตว์ไม่ควรเข้าใกล้เลยจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์กินเนื้อนะคะแล้วก็เป็นสัตว์ที่ดุร้ายด้วย นี่ก็คือเป็นงูมีพิษอย่างที่ครูเหมียวบอกนะคะต่อไปเจ้าหนู เนี่ยที่เรากลัวก็คือ
โหลครับ
ทำไมคะ
อยู่โรงเรียน
เจ้าหนูเนี่ย มีเชื้อโรคนะคะมีเชื้อโรคนะน่ากลัวนะคะนำพาเชื้อโรคมาให้เราแล้วก็ก่อความวุ่นวายนะคะชอบไปกัดกินเศษอาหารชอบไปกัดสายไฟชอบไปก่อกวนในรถในเครื่องยนต์ของรถนะคะแล้วก็ชอบมาคุ้ยขยะนะคะแบบนี้นะคะ
ไป อยู่อิชิตัน ตรงไหนอะตรงไหน ไอ ตรงโครงการสามอะเหรอครับ อ่า อ่า อ่า
หนูเป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจนะคะเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ
อ่า
อันนี้คืออะไรคะ นิ้ววิเศษนิ้ววิเศษเอาออกมาค่ะแล้วก็ วงเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้โอมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยเพียงโอมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยมรึกกึกกึยเพี ยงโอเพียงอันนี้เราเรียกว่าวงกลมนั่นเองนะคะ เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะคะ วงกลมนะคะ เป็นรูปทรงเรขาคณิต มีชื่อว่าวงกลมนะคะ หรือภาษาอังกฤษ circle หรือภาษาอังกฤษ circle นะคะ circle แปลว่าวงกลมนั่นเอง เด็กๆรู้จักหมดแล้ว ต่อไป อะไรคะ อะไรมีแหลมแหลมด้วย คล้ายๆพีระมิดเลย อะไรคะ มีกี่มุมคะ มานับนะ 1 มุม 2 มุม 3 มุมมี 3 มุมนะคะ นิ้ววิเศษจิ้มมาค่ะ นะคะ เริ่มนะคะ จิ้มขึ้นข้างบน ลงเฉียงมาด้านล่าง แล้วก็กลับมาที่เดิม ขึ้นข้างบน เฉียงไปด้านข้าง แล้วก็กลับมาที่เดิมนะคะ เรียกว่าสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลม นี่นะคะ เรียกว่าสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ขึ้นเฉียง แล้วก็มา สามเหลี่ยมนะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่า triangle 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 สามเหลี่ยมนะคะ triangle triangle แปลว่าสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ยสีน้ำเงิน เดี๋ยวมานับมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม เอาใหม่นะคะ 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุมนะคะ 4 มุม นิ้วพิเศษ ขึ้นข้างบน ไปลงนู้น ลงมาข้างล่าง กลับมาที่เดิมนะคะ ขึ้นข้างบน เฉียง ไม่ใช่เฉียง เอาใหม่ ขึ้นข้างบน ขีดถอยไป ลงมากลับมาที่เดิม เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ หรือว่า square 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 แปลว่าสี่เหลี่ยมนะคะ square square สี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากนะคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรูปทรงเรขาคณิตค่ะ อะไรคะ circle triangle square เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปนับเลขกันตามนี้เลยดีกว่าค่ะ
11 11.
11 11
12
12
12.
12
13
13
13.
13
14 14.
14 14
15
15 15
15. 16
16
16.
16
17
17
17.
17
18
18
18.
18
19
19
19.
19
20
20
20
20เด็กๆต้องฝึกนับเลขนะคะตั้งแต่1ถึง20เลยนะคะเด็กๆตั้งใจทบทวนนะคะ มาทบทวนกับครูเหมียวอีกสักหนึ่งรอบนะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ค่ะครบแล้วนะคะเด็กๆการบ้านวันนี้เขาว่ายังไงนะ ให้เด็กๆนะคะสรุป สาเหตุที่ทำให้เรากลัวนะคะแล้วเขียนลงไปในผังก้างปลา แล้วก็เพิ่มรูปภาพลงไปในอัลบั้มการบ้านวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะคะตัวอย่างผังก้างปลาค่ะเห็นไหมคะ หัวปลา ก้างปลาหางปลานะคะหัวปลาก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้ฉันกลัวนะคะหรือสาเหตุที่ทำให้เรากลัวคุณเหมียวยกตัวอย่างงูนะคะ ตึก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  เด็กๆนะคะไประดมความคิดนะคะแล้วก็ ใส่ลงไปเขียนลงไปในผังก้างปลานะคะแล้วส่งการบ้านนะคะมาให้ครูเหมียวในอัลบั้มการบ้านวันที่ 15 มิถุนายน 2564 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เมื่อฉันกลัวฉันจะทำอย่างไรใช่ไหมคะก็บอกไปแล้วเนาะถ้าเรากลัวความมืดเราก็ทำไมคะ ไฟฉาย นำไฟฉายไปเพิ่มแสงสว่างก็จะมีแสงสว่าง เพิ่มมากขึ้นมีแสงสว่างเข้ามาเราก็จะไม่กลัวแล้วกลัวเสียงดังจากเครื่องบินทำไมคะเราก็เอามือปิดหูปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากอ๋อไม่ใช่ปิดหูค่ะ เสียงดังก็จะลดลงแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะถ้าเรากลัวอะไรอีกกลัวสัตว์ใช่ไหมคะกลัวสัตว์มีพิษกลัวสัตว์บางชนิดกลัวสัตว์ต่างๆอย่างเช่นงูเราก็ไม่เดินในทางอะไรเดินไม่ไปเดินในทางที่มีหญ้ารกปกคลุมนะคะเราก็หลีกเลี่ยงไปเดินทางอื่นหรือเราจำเป็นต้องเดินเราก็เอาไม้เขี่ยเขี่ยเขี่ยเอาไม้เขี่ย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 นะคะเปิดทางให้เรามองเห็นสัตว์มีพิษอย่างเช่นงูแมลงอะไรนะไม่ใช่แมลงแมงป่องใช่ไหมคะตะขาบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วถ้าเรากลัวความสูงใช่ไหมคะเรากลัวความสูงเราก็ทำไมคะ หลีกเลี่ยงที่จะขึ้นที่สูงและถ้าจำเป็นที่จะขึ้นที่สูงต้องหาอะไรจับไว้หาอะไรที่เราสามารถพักพิงได้ สามารถที่จะจับได้สามารถที่จะ พยุงตัวเราได้มีที่พักให้กับเราได้ถ้าเราขึ้นไปในบนที่สูงนะคะถ้าเราจะเป็นจริงๆก็หาโต๊ะหาบันได เพื่อที่จะทำไมคะ เสริม ให้มันจากสูงให้เป็น สูงน้อยลง ใช่ไหมคะ จากที่สูงมากๆ เรามีบันไดรองอยู่ มีเก้าอี้รองอยู่ มีโต๊ะรองอยู่ ความสูงที่สูงมากๆ ก็จะลดลง เราก็จะลดความกลัวลงมาได้บ้าง ความสูงมันก็จะน้อยนิดนึง เบาลงหน่อย เราก็จะได้ไม่ต้อง กลัวมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเด็กๆค่ะวันนี้สำหรับความกลัว จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ